สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการรักษาตาของผม คือมันขุ่นมัวมองไม่ชัดนะครับ ต้องใส่แว่น คือไปหาหมอคลินิกมา 3-4 ทีแล้ว ไม่ดีขึ้น เสียค่าตรวจนี่ทีละพันทีละ700-800แล้วก็ยามา2 ขวด หยอดแล้วไม่ดีขึ้นครับ คือการพักผ่อนผมก็ดีนะ แต่วันนี้ผมจะ มาบอกเพื่อนๆใหม่ว่ามันมียาตัวไหนบ้างที่ผมไปลองมาใหม่แล้ว ตามร้านขายยาที่ว่าเขาบอกว่ามันดี ผมก็จะลองดู เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวยาครับ ตัวที่1ยาล้างตา ร้านยาเขาจัดมาให้ผมนะครับ นี่คือตัวที่1มีตัวที่2ลูทีนเมกา เขาให้เขาเขียนมาด้วย ให้ผมกินยังไง 3ยาล้างตา ผมรู้สึกว่าหยอดแล้วรู้สึกว่าสบายตาครับ ดีกว่าไปคลินิกตาอีก 4ยากินฆ่าเชื้อ เนี่ย จะเขียนว่าไง ผม ต้อง ดูใหม่ นี่ไงครับชื่อมัน เขาจะให้มา เป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วเขาก็จะบอกวิธีการกินมาด้วย ผมรู้สึกว่า แค่ผมหยอดล้างตาตัวเนี้ย แล้วก็หยอดเนี่ย รู้สึกผมสบายตาขึ้น เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆหรือทุกคน มีอาการแบบผม ตาผ้ามัว ตาติดเชื้อ ให้ลอง เอายาพวกนี้ไปซื้อยาพวกนี้ตามร้านขายยาดู ผมหยอดแล้วผมสบายตาครับ เนี่ย วันแรกเอง ผมไปหาหมอคลินิกมา 3-4 ที ไม่ดีขึ้นเลยครับ มีแต่เสียตังค์ แต่วันนี้ผมไปถามร้านยาที่เขาขายยาราคาดีๆ แฟนผมเคยใช้ตัวนี้มา ผมลองหยอดดู มันก็สบายตาครับ ผมเลยไปให้ เขาจัดยาให้ผม หมดไปแค่พันนิดๆครับ ถูกกว่าไปคลินิกอีก ถ้าทุกคน มีอาการแบบผม ลองไป ปรึกษาร้านยาดูก็ได้ หรือจะเอาแบบผมก็ได้ เนี่ย ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอาการของผม ไปเรื่อย อันนี้ผมเพิ่งมาลองด้วยตัวเอง เนี่ยครับ อาการตาของผมที่ผมหยอดมา มันจะเหลือง ตาผมมันจะไม่ใส มันจะแดงๆ เนี่ย สองข้างเลย มันจะเหมือนเป็นขุยมีขุยอะไรอยู่ในตา มองไป ถ้าไม่ใส่แว่นนี่มองไปมันจะมัวหมดเลย แล้วพอเจอแสงรถ หรือแสงใครเปิดไฟเนี่ยมันจะ เป็นสว่าง เป็นสว่างมองไม่ชัด มันจะเป็นไฟดวงดวงครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ยาตัวนี้ดู สัก3 วัน แล้วผมจะลงบอกเพื่อนๆว่ามันมีอาการยังไงดีขึ้นไหม อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าการรักษาตาเป็นยังไงก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ขอบคุณครับ